มีน้องคนหนึ่งอ่ะอยู่จังหวัดอยู่ภาคใต้แล้วก็อ้วนๆแก้มโตๆแล้วเขาก็จะคุยแบบ TikTok แบบว่าเฮ้ยวันนี้วันนี้นะหมาอย่างนั้นอย่างนี้นะแบบน่ารักมาก คือแบบไม่ดูแล้วไม่มีปมด้อยเลยอ่ะแล้วมันเป็นแรงเราเข้าไปเม้นเลยนะหนูเก่งมากลูกแล้วแบบคนคนตามหลายแสนมาก กินหมูปิ้งอ่ะ เพราะฉะนั้นแบบ มันบางอย่างก็เป็นประโยชน์นะมันมันสร้างความบันเทิงนะ ที่เราทำเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นประโยชน์ อืมแบบเราอยู่ในยิมเล็กๆเราจะไปทำที่ไหนได้ล่ะใครจะเห็นเราก็ ทำคลิป ให้คนดูบรรยากาศการออกกำลังกายอะไรเงี้ย เอาขากว้างมา พร้อม เล่นกับเราให้ได้สามเซตเดี๋ยวปล่อยแล้วไปเอ๊บหนึ่ง สอง ขากว้างขากว้างสามแคบไม่ต้องสี่กว้างอย่างเดียวกว้างอย่างเดียวค่ะ อ่าเริ่มงงแล้วป่ะ ห้าไปเรื่อยๆอ่ะหก เจ็ดแคบกว้างมันจะยากไปแปด เก้า สิบมา สิบเอ็ด สิบสองไป สิบสามสิบสี่นิดเดียวสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเหนื่อยไหมสิบแปด สิบเก้า โอเคพอ อ่ะหายใจก่อน <coughs> วิธีการทำ TikTok ง่ายๆหรือว่าจะทำโซเชียลอะไรก็ได้อันนี้ก็แบบเพื่อนแนะนำเพื่อน เป็นตัวเอง เธอจะไปก๊อปคลิปมาดูดหรือว่าจะไปอะไรตัดเสียงอะไร ก็ได้แต่เริ่มต้นเนี่ยแนะนำว่าเราอยากจะสื่ออะไรให้คนเห็น เราอยากจะ present งานเรา present ไลฟ์สไตล์ present ทัศนคติหรือว่าแม่ง ตอนทำงานมันก็อยู่ในบทบาทที่แบบว่าเครียดใช่ไหมแบบทำไมเราต้องเรียบร้อยด้วยวะเราไม่อยากเรียบร้อยอ่ะเคย โค้ชเห็นเห็นโค้ชเพิ่งเต้นไหม โค้ชเพิ่งเต้นตอนเมื่อ ไม่กี่เดือนเองเพราะว่า ไม่รู้จะคีบตีนทำไมแบบอยากเป็นอะไรก็เป็นไปเลยก็เลยลองดู เราก็แบบอยากเป็นยังไงไงถูกไหมอยากจะให้คนแคร์ไหมหรือว่า อยากจะทำประโยชน์ยังไงเจตนาของเราในการทำคลิปก็คือหนึ่งเก็บวิดีโอไว้ดู เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนอยู่กับเรานานหรือเปล่า ถูกไหมซึ่งแต่ละคนต้องแบบโอเคด้วยนะเพราะบางคนแบบไม่ชอบเราก็เก็บไว้เป็นส่วนตัวบางคนชอบก็เปิดไว้ บางคนคิดว่าเป็นประโยชน์โอเคอ่ะเขาอนุญาตบางคนก็ ก็ต้องแต่งหน้าให้อ่ะ นะอันที่สองก็คือ ทำคลิปเพราะว่าเหมือนเราแบบเหมือนมีไมโครโฟนอ่ะมันจะได้กระจายกระจายความรู้หรือว่าเป็นประโยชน์ ซึ่งบางทีมันก็จะเป็น เหมือนเราสะท้อนค่าตัวเองนะถ้าเราแบบทำคลิปผิดหรือว่า ทำร้ายใครเงี้ยมันก็มันก็ต้องระวังนิดนึง มันก็เหมือนกันแต่ว่าเราคิดว่าเจตนาเราดีเราไม่ได้แบบ ต้องการให้เราจะรับลูกค้าได้กี่คนนะคิดดูคนจะมาเรียนร้อยคนเรารับได้ไหม มันก็ได้แค่เนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอยากให้ทุกๆวันมันสนุกอ่ะมันได้เห็นบรรยากาศบางคนเขาไม่เคยเห็นในฟิตเนส โค้ชอาจจะดุโค้ชอาจจะแบบว่ารุนแรงหรือว่ายังไงคือ มันเหมือนมามาหาเพื่อนอ่ะเหมือนแบบมามาลาเล่าอ่ะอะไรประมาณนี้เราว่ามันน่ารักดีนะ คนอื่นอาจจะไม่ชอบนะแต่เราทุกคลิปที่เราลงเราชอบหมด อันนี้คือ success เราไม่รู้เลยว่าคลิปไหนคนดูเยอะ ตอนนี้ก็บอกไม่ได้นะ เราจะพาดหัวเธอว่า ลดน้ำหนักแปดโล กี่เดือนอ่ะเอ้ยกี่วันอ่ะสี่สิบห้าวัน ก็ไม่รู้ว่าคนจะดูเยอะหรือเปล่าแต่ว่าเราชอบเพราะแต่ละวันลูกค้ามาคุยไม่เหมือนกัน feel ไม่เหมือนกันมันมันน่ารักน่ารักไง เธอก็เหมือนกันแค่เนี้ย เดี๋ยวนี้เราก็ถ่ายเล่นนะบางคนบางคนน้องมาเจอที่ยิม เดี๋ยวก็ไม่อยู่แล้วอ่ะก็เก็บไว้ดูอ่ะ ปีหน้าวันนี้มันจะเด้งขึ้นมาใหม่ว่าเราเคยเจอมันที่นี่เห็นไหมมันก็แบบ คุยขำๆอ่ะเสียงไม่ต้องชัดก็ได้ไม่ต้องอะไรก็ได้ไง อาขาชิดมา คลิปนี้ยาวมาเนี่ยใครจะดูเนี่ย ไป หนึ่ง สองต่ำๆเลยฮะสามอ่ะ สี่ขาไปหน้าหน่อยอ่ะห้า หกนั่งไปปลายก้นอ่ะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสวัสดีครับ หก สิบเจ็ดมา สิบแปด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่ง อ่ะขออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวปล่อย เป็นไง พักก่อนอยู่เป็นเพื่อนก่อน ไปไหนไปไหนต่อไปไหนต่อ กินกินอะไรกันอ่ะ ไปก็กินไม่ได้เพราะว่าวันนี้วันพระพี่กินไม่เออ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ไปกินน้ำปั่นดีกว่าพี่กินไม่ได้วันนี้วันพระ โอเคเจอกัน น้องน่ารักน้องน่ารักแต่เธอมีอะไรจะเมาไหมล่ะ เรื่องแบบ เธอคิดว่า วิธีหาความแบบความชอบอีกอันหนึ่งก็คือ เพื่อนชอบมาปรึกษาอะไรกับเรา อ่าแบบอันนี้คือง่ายๆนะวิธีแบบถ้าให้เรา guide guideline นะ เพื่อนชอบมาปรึกษาอะไรอ่ะแบบ เห็นหน้าโค้ชแล้วต้องแบบมาถามเรื่องลดน้ำหนักอย่างเดียวเลยอ่ะ เนี่ยในเพื่อนเรามันก็ไม่มีใครออกกำลังกายเหมือนเราหรอกถูกไหมแต่ว่าถ้าใน ฟิตเนสมันก็จะมีคนเยอะหุ่นดีแต่ว่าในในกลุ่มของเพื่อนมันน้อย พอเราคิดเรื่องสุขภาพ ภาพลักษณ์เราเป็นสุขภาพอ่ะเขาก็ถามเราแต่เธอถามอะไร เพื่อนจะมาปรึกษาปัญหาชีวิตไหมอ่าเพราะว่าเขาก็ต้องมองว่าเราเป็นคนที่แบบว่าพึ่งพาได้ใจเย็นหรืออะไรนี่ก็คือข้อดีละ เหมือนนันเน็กละอะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าแบบ อารมณ์แบบไหนอ่า เรารู้สึกอยู่ด้วยแล้วอยากคุย เธอดูแบบคุยได้แล้วก็ดูแบบ คุยแล้วจบอะไม่รู้สิ